สวัสดีครับ สวัสดีนะนะทุกคนนะครับผมก็กลับมาพบกับช่อง Fun Fishing Channel กันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับมารีวิวรอกเบสนะครับรอกเบสจากค่ายของ Wolf นะครับผมนี่เลยนะครับ รุ่น Wolf Monster นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมปี สองพันยี่สิบห้า นะครับก็ออกกันมาอีกแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นรหัส เอ็ม เอส สองร้อย นะครับผมอ่ะนะครับมีทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวานะครับ ราคานะครับหกร้อยกว่าบาทนะครับ แต่มีจุดที่เขาให้เรามาแบบคุ้มๆเนี่ยหลายจุดเลยนะครับผมอ่ะนะครับ ก็หน้าตานะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ อ่านะครับผม Wolf Monster นะครับผมนี่นะครับสวดทรงนะครับอ่าตัวนี้จะ เป็นสเปคนะครับ เดี๋ยวผมดูสเปคก่อนนะ อ่านะครับสเปครอบ เจ็ดจุดสอง นะครับกำลังเบรกที่ให้มาให้มาเนี่ยแปดกิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับสาย ศูนย์จุดสองสาม เนี่ยได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ศูนย์จุดสองแปด ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะครับ body นะครับอ่า body เนี่ยเป็น กาไฟนะครับผมเป็นกาไฟให้มาเลยนะครับให้ความคงทนแน่นอนนะครับผมเรื่องของกาไฟไม่ต้องห่วงเลยนะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็จะมีจุดเด่นนะครับหลายๆจุดไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อ่าระบบเบรกนะครับแล้วก็ ลูกปืนนะครับผมตรงนี้ลูกปืนเนี่ยให้มาทั้งหมดนะครับเดี๋ยวนะขอดูก่อนนะครับ อ่ายังไม่แน่ใจให้มาทั้งหมดเท่าไหร่เดี๋ยวไปผ่าดูก็รู้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะได้ในเรื่องของ ซี เอ็น ซี อลูมิเนียมนะครับผมนี่นะครับ อ่านะครับรูปทรงก็จะทันสมัยมากๆนะครับผมอ่านี่ด้านหน้านะครับนี่ดูลายไกด์นะครับผม อ่ะ ครับแขนเป็นอลูมิเนียมนะครับสตาร์เด็กสวยงามเลยนะครับหมุนนะครับรอบเจ็ดนะครับก็ค่อนข้างลื่นเลยนะครับผมอ่าค่อนข้างลื่นเลยนะครับตัวนี้พิเศษก็คือนี่ครับให้ คลิกเสียงมาด้วยนะครับก็ จะบอกว่าได้ข้อมูลมาเนี่ยจากร้านนะครับก็คือคลิกเสียงเนี่ยเป็นแบบคลิกเสียงแต่งมาให้เลยนะครับข้างในเนี่ยสวยมากๆนะครับเดี๋ยวรื้อให้นานาดูนะครับเดี๋ยวรื้อให้นานาดูก็ต้องขอขอบคุณนะครับร้านนะครับ Wolf Thailand ด้วยนะครับที่ส่งผลิตภัณฑ์มาให้ผมรีวิวให้กับนานาได้รับชมกันนะครับก็ รอกรูปทรงสวยงามเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูน้ำหนักกันก่อนนะครับทำได้อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบกรัมนะครับน้ำหนักหนึ่งร้อยเก้าสิบกรัมก็ถือว่าโอเคเลยนะน้ำหนักนี้นะครับ ความลื่นเนี่ยผมให้โอเคเลยนะความลื่นนะครับค่อนข้างลื่นดีเลยนะครับผมนะครับ นะให้ดูด้านหน้าด้านหลังด้านบนด้านข้างนะครับ <laughs> พอดี spool เป็น spool สีดำนะครับผมไปหาสติกเกอร์นะครับแปะให้แน่นะดูตอน spool มันหมุนนะครับอ่ะนี่นะครับ ระบบหน่วงมีทั้งหมดนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับสิบสองระดับนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะหมุนไปที่ระดับศูนย์เลยนะครับ เพื่อให้ ดูว่า spool มันลื่นขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ อ่า อ่านี่ครับความลื่นของ spool นะครับ และก็ระบบ เบรกนะครับอ่านะครับผมนี่นะครับ ระบบเบรกมีทั้งหมดนะครับสิบเม็ดนะครับที่ให้แม่เหล็กมานะครับทางร้านนะครับ แล้วก็มีลูกปืน อยู่นะครับภายในนะครับผมอ่ะนะครับ เดี๋ยวมาวัดลูกปืนให้นะนะดูก่อนนะครับ ลูกปืนในฝาปรับหน่วงนะ วงในนะครับสามมิลนะครับ วงนอกนะครับ สิบมิลความหนานะครับสี่มิลนะครับโหแต่ให้ดูแม่เหล็กดูดก่อนนะ นี่ครับเอาไขควงจิ้มนะครับ ดูดขึ้นมานะครับ นี่นะครับผมแตะอย่างนี้เลยนะ ไม่หลุดนะครับ ผมแม่เหล็กดูดดีมากนะครับ โอ้โอ้ติดขึ้นมา <laughs> ต่อไปจะเป็น spool นะครับผมตัวนี้จะให้เป็น spool อลูมิเนียมนะครับทำสีเป็นสีดำนะครับ ได้เป็น spool แกนสั้นมานะครับนี่นะครับก็จะช่วยในเรื่องของการส่งสายนะครับการหน่วงของ spool เนี่ยแกนสั้นเนี่ยมันทำให้การหน่วงหรือว่าการส่งสายเนี่ยดีกว่า spool แกนยาวนะครับก็ฝั่งนี้จะมีลูกปืนมาให้นะครับมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นลูกปืนที่อยู่ในแกน spool นะครับผมเดี๋ยวผมวัดให้นะครับวงในห้ามิลนะครับวงนอกนะครับสิบมิลความหนานะครับสี่มิลนะครับขนาดของ spool นะครับผมอ่า spool สามสิบสามมิลนะครับผมวัดได้นะครับอ่าน็อตแกนหมุนนะครับจะเป็นโลหะอลูมิเนียมนะครับเดี๋ยวมาดูแขนหมุนกันก่อนนะครับผมนี่นะครับ แขนหมุนที่ให้มาเป็นแขนทั้งหมดกี่มิลนะครับแขนหมุนเนี่ยผม เอาคร่าวๆแล้วกันนะครับผมแปดสิบสามมิลนะครับอ่านะครับตัวนี้จะเป็นแขนอ่าเป็นหมุดย้ำตายมานะครับ เปลี่ยน knob ไม่ได้นะครับ แต่ว่าแขนแต่งทั่วไปนะครับมีนะครับแขนแต่งแขนจีนอะไรอย่างเงี้ยครับเราซื้อมาใส่ได้ผมวัดตรงนี้ให้นะครับ รูอ่าขนาดของรูน็อตนะครับที่แขนหมุนนะครับ อ่ามีห้านะครับห้ามิลนะครับห้าคูณแปดนะครับ Star Deck มีคลิกเสียงนะครับดังชัดเจนดีนะครับ นี่ครับ Star Deck น่าจะเป็นกาไฟเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นคลิกเสียงแบบเขาควายนะครับ นี่ครับ ปุ่มปรับคอน spool นะครับฟูฟนะครับมีคลิกเสียงนะครับปุ่มปรับคอน spool นะครับอ่ะเดี๋ยวไปรื้อ body กันนะครับอ่านะครับเดี๋ยวผมจะเปิดนะครับด้านในแล้วนะครับโอ้ นี่ครับภายในนะครับรอก Wolf Monster นะครับผม เห็นสีแดงๆกลมๆไหมครับเนี่ยนะครับชุดคลิกเสียงแต่งจากโรงงานนะครับผมโอ้โหแค่นี้ก็คุ้มแล้ว นะครับในราคานี้นะครับผมนี่ครับก็ ฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันก่อนนะครับผมอ่านะครับนี่นะครับ ปุ่มปรับคอน spool นะครับก็มีคลิกเสียงมาด้วยนะครับโอ้โหโคตรคุ้มเลยนี่ครับปุ่มปรับคอน spool นะครับสกรีนโลโก้ Wolf นะครับอ่ะนะครับจุดนี้มีอะไรบ้างนะครับผมลูกปืนนะครับที่อยู่ติดกับลูกปืนกันตีกลับนะครับเดี๋ยวผมวัดตรงนี้ก่อนครับอ่าวงในแปดมิลนะครับวงนอกนะครับสี่มิลนะครับความหนานะครับสี่มิลนะครับใต้ปุ่มปรับคอน spool นะครับมีลูกปืนมาให้นะครับมีลูกปืนมาให้อ่านะครับอันนี้จะเป็นลูกปืนนะครับ ใต้ปุ่มปรับคอน spool นะครับผมวงในห้ามิลนะครับวงนอกนะครับเก้ามิลนะครับความหนาสามมิลนะครับแล้วก็ไฮไลท์นะครับนี่นะครับภายในนะครับให้นานาดูชัดๆนะครับนี่ครับดูกันชัดๆเลย เดี๋ยวขอเอาชุดเฟืองและชุดเบรกให้นานาดูก่อนนะครับนี่นะครับผมชุดเบรกแต่งจากโรงงานนะครับโอ้โห นี่ครับสีแดงสวยมากนะครับผมนี่นะครับ อ่านะครับผมก็จะมีตรงนี้จะมี อ่าชุดเขาควายนะครับ ขีดเสียงนะครับ คือได้ของแต่งขนาดนี้เนี่ยในราคานี้ผมว่ามันคุ้มนะ คุ้มมากด้วยนะครับอ่าแล้วก็นี่ครับ ผ้าเบรกให้เป็นคาร์บอนมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมอ่านะครับผม ขนาดของผ้าเบรกนะครับอ่ะนี่ครับนี่ครับผมให้เป็นยี่สิบแปดมิลนะตรงนี้ก็จะเป็นร่องคลิกเสียงนะครับด้านในนะครับอ่านะครับ เฟืองนะครับเฟืองนี่ครับ เป็นเฟืองทองเหลืองนะครับ ของ Wolf นะครับก็งานกลึงทุกอย่างนะครับเรียบร้อยดีนะครับใต้เฟือง ก็จะมีแผ่นนะครับเบรก อีกหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็เฟืองพิเนียนนะครับดูเฟืองพิเนียนกันอันนี้เป็นตัวชุดยกนะครับ แล้วก็เฟืองพิเนียนนะครับเป็นทองเหลืองนะครับนี่ครับให้นานาดูนะครับนี่ครับเฟืองพิเนียนนะครับเป็นทองเหลือง อ่าแล้วก็นะครับผมเสายกนะครับนี่ครับเสายกตรงนี้นะครับเสาที่อยู่กับชุดยกนะครับ เขาให้วูฟนะครับให้เป็นโลหะมาเลยนะครับตรงนี้ก็ มีความแข็งแรงแน่นอนนะครับแล้วก็ สปริงเปิดปิดหน้ารอกนะครับนี่ครับมีทั้งบน และล่างมาให้เลยนะครับผมนะ มีบนล่างเลยนะครับนี่จุดนี้หนึ่งจุดนะครับแล้วก็จุดนี้หนึ่งจุดนะครับ ฝั่งนี้นะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับระบบเปิดปิดนะครับ หน้ารอกนะครับจุดถัดมาใต้เฟืองพิเนียนนะครับสเปคนะครับให้ลูกปืนประคองเฟืองพิเนียนมาแล้วนะครับซึ่งจุดนี้เนี่ย ก็จะเท่ากับว่ามีลูกปืนประคองเฟืองพิเนียนเนี่ยทั้งสองฝั่งนะครับทำให้ลดการสึกหรอของระบบเฟืองนะครับอ่านะครับผมอ่าใต้เสานะครับ ให้ลูกปืนมาด้วยเรียบร้อยเลยนะครับผมอ่านะครับให้ลูกปืนมาแล้วนะครับผมจุดนี้นะครับวงในนะครับสี่มิลนะครับวงนอกนะครับเก้ามิลนะครับความหนานะครับสามมิลก็มาตรฐานทั่วไปเลยต้องปืนจุดนี้นะครับห้าเก้าสามนะครับแล้วก็ เสานะครับเห็นอย่างนี้นะครับอ่าไม่ใช่ทองเหลืองหรือสแตนเลสนะครับนี่ครับเสา เป็นอลูมิเนียมนะครับชุบแข็งนะครับจากโรงงานมาให้นะครับมีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ลูกปืนนะครับนี่นะครับลูกปืนเดี๋ยวผมไปถอดให้นะครับใต้ชุดยกอ่าใต้ เสายกนะครับ นี่นะครับ ลูกปืนประคองเฟืองพิเนียนนะครับ ลูกปืนประคองเฟืองพิเนียนวงใน แปด มิลนะครับ วงนอกนะครับ สิบสอง มิลนะครับ ความหนานะครับ สามจุดห้า มิลนะ ในส่วนของ body นะครับ สีบรอนซ์เงินเนี่ยนะครับ ก็เป็น body frame ชิ้นเดียวนะครับ ผมนี่นะครับ อ่านะครับ เฟืองตัวหนอนนะครับ กับชุดเกียร์สายนะครับ จะไม่มีลูกปืนมาให้นะครับ ผมก็จะเป็นเฟืองนะครับ ตัวนี้แล้วก็บิวนะครับ อ่า บิว บุชนะครับ ติดมากับชุดเฟืองเลยนะครับ ผม จะเป็นแบบนี้นะครับ ใช้จาระบีนะครับ ในการหล่อลื่นนะครับ ผม โอเคนะครับ ผมสำหรับการรีวิวนะครับ ผ่ารอกนะครับ Wolf Monster ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้จะให้ลูกปืนมาทั้งหมดนะครับ ผม หนึ่ง สอง สาม นะครับ อ่า นะครับ สี่ ห้า นะครับ อ่า ที่เห็นชัดๆนะก็คือมี ห้า ตลับนะครับ ผม ห้า ตลับก็ เอามาผ่ารีวิวให้กับนานาได้รับชมกันสเปคนะครับ หกร้อย กว่าบาทนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อสินค้านะครับ ผมเดี๋ยวมีผมมีแนบลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะครับ หรือว่าจะกดสั่งซื้อจาก ในคลิปเลยก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมเดี๋ยวหาโอกาสไปทดลองการใช้งานรอกตัวนี้กันนะครับ ว่าตีเหยื่อง่ายไหมนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ต้องขอตัวลานานะกันไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ